บ่ลงเล่นแต่ว่าเอาเท้าแช่พี่น้อง เท้าแช่น้ำก็ดี ผ่อนคลาย หน้าร้อนหม้องไปเล่นน้ำหลายพี่น้องเมืองนี่ ก็แม่นอากาศร้อนเบิดปีนี้บ่อึดบ่อยากหม้องเล่นผ่อนคลาย วิว บริเวณ เนาะ <laughs> วิวบริเวณ มานั่งเอาเท้าแช่น้ำนี่เห็นบ่ เท้าแช่น้ำมีประโยชน์ ผู้ใดน้อเข้ามา บ่ลงเล่นพี่น้องเอาแต่ตีนแช่น้ำ เอาคุณเท้าบ่แม่นตีน เอาเท้าแช่น้ำ <laughs> วิวประมาณนี้ บางหันไปนอนตากแดดได้ตื่นหนึ่ง ไปนอนตากแดดได้ตื่นหนึ่ง นี่เลยมาเอาขามาแช่น้ำเล่น เพราะว่ามันมีแห้ง นิ้ว นิ้วดันไปตำก้อนหินเอาเจ็บเลยบางหันนิ้วก้อย มาเด้อมาเล่นน้ำนำกัน ผู้ใดอยากเล่นน้ำมาเด้อ <laughs> นอนหัวกระตื่นบางหัน <laughs> นอนอยู่อั่นใต้ฮ่มโพธิ์ ฮ่มโพธิ์ใหญ่เบิ่งแหน่พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ พุ่นฮ่มโพธิ์ใหญ่ เห็นตางาอยู่พุ่นเห็นบ่ นอนอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ใหญ่ บัดเลยเอาขามาแช่น้ำ เป็นนอนได้อยู่ หลับไปงีบนึงอยู่ บ่รู้ว่าหลับไปจักนาที คนมาอาบแดดกันเต็มอยู่ ก็เลยมานั่งเล่นนำเขาเจ้าเลิกงานแล้วก็เลยมานั่งอาบแดดนำเขาเจ้าคือกันละวะ <laughs> เขาเจ้าอาบแดดเขาเจ้าถอดเสื้อแต่ว่าข้อยบ่ถอดเดะข้อยก็นอนแบบนี้แหล้วอาบแดด เบิ่งใส่เบิ่งแม่น้ำ หม้องนั่งเล่นแม่น้ำ เป็นเกาะ โทรศัพท์ข้อยตกน้ำซะละ ทางนี้ก็มีบ้านคน เป็นเกาะ ผู้บ่าวมาลงหม้องนี้ติ ผู้บ่าวมาลอยน้ำ <laughs>
Tavuk emas bu anjir degrin.
<laughs> เออ เข้า <laughs> ลงไปแล้วยังสิเข้าอยู่ <laughs> ยังสั่นดิกๆอยู่ อือฮึ ขนาดลงไปรอบหนึ่งแล้วยังอั่นลงไปในน้ำมันยังสั่นอยู่ดื้อๆๆๆเพิ่นว่า <laughs> ผู้บ่าวน้อย <laughs> พู้นน่ะ ผู้บ่าว ผ่อนคลายพี่น้อง ผ่อนคลาย ข้อยก็มาผ่อนคลายมานำ อันนี้กกอิหยังบุนี่คือ คือกันกับต้นสะเดา เหมือนสะเดามากเลยเนี่ย นี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เพิ่นว่ายไปเพิ่นหัว เฮ้อ ๆ ๆ คือต้นกะเดาคักเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่น คล้าย คล้ายมากเลย คล้ายต้นกะเดามากเลย แต่ว่าบ่แม่น พู้นน่ะ นี่มาจักรยานคู่ใจ คนก็เริ่มมาย่างหลายอยู่เดะ ข้อยก็มานั่งแช่อยู่นี่ล่ะ แช่เท้าจักหน่อยพอมีแรง ขนาดเอาตีนแช่น้ำยังเหี่ยแตกอยู่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะสาวอันนั้นเพิ่นลงไป เพิ่นลงแล้วพี่น้อง สาวบิกินี่สีแดง ลงไปแรกแรกก็สั่นเดะมันหนาว ลงไปสักพักหนึ่งมันชินจั่งสิเซาหนาว ลงแรกแรกก็พากันสั่น <laughs> เพิ่นหนาว ขนคิงลุก ผู้บ่าวกับผู้สาวน้อยมาเล่นน้ำ เอ้า อิหยัง อั่น นั่งเอาเท้าแช่น้ำอยู่ก็เหี่ยแตก แต่อยากหัวแท้ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า เข้ามาเล่นนำ ลอยมาทางพี้ล่ะ น้ำบ่ลึกดอกแต่ว่ามันผ่อนคลายได้ มันมีหิน ข้างล่างเป็นหินบ่เป็นทรายเดะ เป็นก้อนหินน้อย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  ผ่อนคลาย คนเริ่มมาแล้ว อากาศมันเย็น คนเริ่มมาแล้ว พากันได้ผ้ามาผู้ละผืนสองผืนมาปู สงสัยจักโมงวะ ทันได้เลิกงานบ่ ลงไปแล้วเพิ่นพากันบ่กล้าเล่น มันเย็นเดะพี่น้อง อาจเทิงเทิงร้อน แต่ว่าลงไปในน้ำ น้ำเย็น น้ำบ่ได้ร้อน เบิ่งสิให้เบิ่งเพิ่นให้แอบเบิ่ง กลับกล้องให้เบิ่ง อือ <laughs> พากันเล่นน้ำ ค่ำแล้วคนกำลังทยอยมาทยอยมา เด็กน้อยลูกอ่อนมานั่นมา ข้อยก็สิเมือจักหน่อยคนหลายข้อยก็สิเมือ ต้นไม้ใหญ่ พวก อั่น พวกออ่าง พวกหลับหลับนี่ล่ะ พาลูกพาเต้ามา เอ้า คือไอแรงแท้ลูก โอ้ย เสียงหยังวะ เสียงแตรรถ ต้นโพใหญ่อยู่ทางหลังพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นโพใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้น อันนี้มันต้นหยังบุนี่ บ่ต้นนี่ ใบเหลืองๆเฮิมๆนี่ ไม่รู้ต้นอะไร ต้นใหญ่เหมือนกัน ว่าหันปิดเสียงเด็กน้อย หามันฮ้องไห้ เสียงมันสิเข้าในไลฟ์สดพู้นสะพาน พู้น เดี๋ยวละผู้สาวไปไสละผู้สาวขึ้นแล้ววะผู้สาวหนาวขึ้นแล้ว มันเย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าคันนั่งโดนๆก็บ่บ่เย็นบ่ร้อนบ่เย็นดอกพอเล่นอยู่กำลังมา คนกำลังมาหลาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> หนาวเขาเจ้าขึ้น จักหน่อยก็สิขึ้นคือกันล่ะ กลับบ้าน โอ้ย เย็นตีนจ้อยๆ เอาตีนแช่น้ำเย็นจ้อยๆ มีแห้งละบัดนี้ ขอบคุณด้วยจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ สวัสดีนะหนูน้อย ผู้ใดเนาะหนูน้อย หนูน้อยหมวกแดง ว่าจะขึ้นไปไล่สดเทิงอันสล็อตบ่ไปดอกมันขี้คร้าน ไปไล่สดเทิงสล็อตเทิงอันคนมาย่างหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คนมาย่างเลาะหลายอยู่ เป็นสวนหย่อมใกล้กับอันสถานีรถไฟ มันบ่ไกล เป็นสวนหย่อมสวนคนมานั่งเล่นพักผ่อน ปิกนิก มานั่งเล่นนั่งพักผ่อนปิกนิก